แล้วมาแล้วเนี่ย หักกิ่งไม้ไปฝากลูกเหรอแม่ขัน ป๊าดคุณแม่ใจดีจังเลยอ่ะ ลูกยังไม่ขึ้นน้ำเลยนะ โอ้โห โอ้ยดู โอ้ยเบาๆแม่ขันเบาๆโอ้ โอ้ยเห็นผู้ชาย <laughs> โอ้เห็นผู้ชายไม่ได้เลย โอ้โหทั้งสองเลยเหรอ แน่นสวัสดีครับสวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ อยู่กับเรายามเย็นนะครับ อยู่กับเรายามเย็นพาแม่ขันมาเดินเล่นเดินออกกำลังกาย ในตอน เย็นๆนะครับ หัวค่ำนะฮะ วันนี้ก็ลังเลอยู่นะครับแม่ขัน เนื่องจากเดินมากับลูกสาวแล้วลูกสาวลงไปอาบน้ำ วันนี้นะครับแม่ขันก็ไม่ได้ลงอาบน้ำนะครับ ก็เราอาบ น้ำประปาสายยางฉีดน้ำอาบน้ำให้เองนะครับไม่ได้ลงเล่นน้ำ แม่น้ำใหญ่ๆนะครับนี่ครับแม่น้ำใหญ่เราไม่ให้ลงนะครับกลัวแม่ขันจะเล่นแรงเล่นหนักอันนี้เราก็เซฟแม่ขันเอาไว้นะครับเผื่อเราจะโชคดีโชคหมานบ้างนะครับ เผื่อแม่ขันจะได้มีเบบีน้อยในท้องบ้างนะครับ จะไปไหนอ่ะแม่ขัน ดูครับได้ยินเสียงลูกแล้วกระวนกระวายอยู่ไม่เป็นอ่ะน้องน้ำมนต์นะ รักลูกเขาไปทั่วแม่ขัน ไม่รู้ว่าลูกใครแต่ลูกใครแต่อีฉันก็ จะเอาเป็นลูกของอีฉันหมด <laughs> คุณแม่ดีเด่นคุณแม่ใจดีรักลูกใครก็ไปทั่วเลยเนาะ อ่ะกินแก้เครียดคลายเหงาแป๊บหนึ่งให้ลูกสาวอาบน้ำเสร็จค่อยไปโอ้เสียงลูกเรียกแม่ขันดูครับอาการ หันซ้ายหันขวาโอ้ยดู <laughs> ตกอกตกใจ หันซ้ายหันขวานะครับดูโอ้ยเนาะ ระแวงอะไรอ่ะแม่ขัน หืม เดี๋ยวอีกหน่อยก็ได้ไปหาแล้วลูกอ่ะ ให้มีเป็นของตัวเองบ้างนะ ยืนกินรอลูกสาวอาบน้ำเสร็จ ก็จะไปหาลูกสาวนะน้องน้ำมนต์ โอ้ มาแล้วมาแล้วเนี่ย หัก กิ่งไม้ไปฝากลูกเหรอแม่ขัน ป๊าดคุณแม่ใจดีจังเลยอ่ะ ลูกยังไม่ขึ้นน้ำเลยนะ โอ้โห เอาหญ้าไป ฝากลูกสาวด้วยอ่ะ ดูสิ ลูกเขายังไม่ขึ้นน้ำเลย เอาเสียงร้องใหญ่เลยอ่ะแม่ขันรีบแล้ว เอา เบาเบาเบาขันเบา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 นะลูก โอ้โหโอ้โห โอ้ยดูลูกสาวเขาเห็นแม่ขึ้นมาแล้วเขาก็รีบมาเลยเห็นคุณแม่มาแล้วลูกสาวก็รีบขึ้นเลย โอ้ยดู โอ้ยเบาๆแม่ขันเบาๆ โอ้ โอ้โห
มันน้ำต่างเลยสิมันสิบ่ยางไปน้ำมันสิบ่ไปน้ำอีเติมอีอันนี้
มาอยู่แล้วละ
ไปกันแม่บ่ไป
ดูแม่ ดูแม่ส้ม แม่ส้มเพิ่งขึ้นมา เนี่ย นึกว่าจะห่อโอ้นี่แบ่งน้องน้ำมนต์ด้วยแบ่งเพื่อนด้วยอ่าฮะ โอ้โห น้ำใจคุณแม่เอามาฝากเพื่อนเอามาฝากน้องด้วยอ่ะฝากลูกสาวด้วยอ่ะ น่ารักที่สุด
ฟังละเด้อ อีกจักหน่อยกับมันกวมละตัวนี้
อือหือน่ารักมากๆแม่ขัน เอามาแบ่งให้ลูกกินด้วย นี่ คุณลูก ก็แอบ
จะไหลลงไป
คุณลูกมีแอบมากินด้วยนะ เออ แบ่งลูกกินด้วยแม่ขันแบ่งลูกกินด้วยเออนั่นไง น้ำมนต์เขาจะกินอยู่ โอ้โหเรียก คุยตลอดนะครับ ลูกสาวนี่ก็คุยกับคุณแม่ตลอด เรียกแม่ส้มขึ้นมาแม่ส้มขึ้นมาขึ้นมา นี่ครับความน่ารัก ของคุณแม่กับคุณลูกนะครับ เบาได้เบาเด้อแม่ขันเอ้ย ดูแม่ลูก เดินตามกันต้อยแต่ต้อยนะครับ ห่างเขาไม่ได้เลยบอแม่ขัน แต่แม่ขันตอบได้บอกว่าก็ ฉันรักของฉันนี่ อือหือ อือหือ โอ้ยดูกลัวแม่ไม่ตามมาด้วยอ่ะ แม่ส้มแม่ส้มจะรีบไปไหนแม่ส้ม มาแล้วครับอาบน้ำเสร็จสับเรียบร้อย สามแม่ลูก ก็กำลังเดินเข้ามาโอ้เสียงใครนี่ โอ้ผู้บ่าวทองคูณบอก ผู้บ่าวทองคูณ โอ้ ยเห็นผู้ชาย <laughs> โอ้เห็นผู้ชายไม่ได้เลยโอ้โหทั้งสองเลยเหรอ
เลยนะแม่ค่ะ
แน่แน่นั่นแน่มีแผนอะไรหรือเปล่า
ผู้ชายนี่แตกต่างมากเลยดู เอ้ย จังเลยพูดไปไหน เองมาใกล้ๆเอง อันดับหนึ่ง
ตามเขาไปไหนแล้วเนี่ย จะกลับบ้านได้หรือเปล่าวันนี้แม่คาน
โอ้ยเนาะ
ดูแม่ขันจะกลับบ้านได้ไหมอ่ะ ถึงเวลาเราต้องแยกกันแล้วอ่ะ เอาดู อุ้ยเฮ้ย น้ำมนต์ เห็นแม่ขันเห็นแม่ขันไปร้องเลยเหรอ โอ้เรียกแม่ขันเหรอ
เพื่อน
โอ
เรียกร้อ้ง
เรียกแม่ขันดูดูดู
ลองเรียกแม่ขันดู
ดูแม่ขัน
แม่ขันไปค่ะ
โอ้โห แม่ขันไปแล้ว
แม่ขันบอกว่าไปก่อนอ้ยู่นานไม่ได้
โอ โมแฮมาหาเพื่อนนะ แต่แม่ขันแยกออกมาแล้วนะครับเนี่ย ถ้าแม่ขันเจอโมแฮเนี่ยก็คงเอาออกยากอีกแหละเนาะ ตอนนี้วุ่นวายแล้ว ควานลิงกลัวจะวุ่นวายดูครับ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูแม่ขันบ้างถึงไหนละ โอ้โหแม่ขันถึงนี่แล้วนะครับ แม่ขันรีบกลับบ้านเลยอ่ะ ควานลิงรีบเอาออกเลยนะกลัวจะเอาออกยากนะครับ เนี่ยก็รีบเอาออกกลับบ้านก่อน <laughs> เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ